สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สาวโคราชพาแซ่บจ้า วันนี้มากินเส้นกันจ้าพี่น้อง มากินขนมจีนกันจ้ะ ยำขนมจีนจ้ะพี่น้อง ซาวปลาร้าก่อนจ้ะ นี่จ้ะ ราดปลาร้าไปเลยจ้ะพี่น้อง ยำขนมจีนแบบง่ายๆ สไตล์บ้านเองเนาะจ้ะเนาะ นึกอยากกินก็ยำกินได้เลยจ้ะ ง่ายๆ ใส่พริก ลืมไม่ได้คือผงนัวจ้ะพี่น้อง ใส่ผงนัวไปหน่อยจ้ะ คลุกเลยจ้ะทีนี้ แค่นี้แหละพี่น้องง่ายๆ เดี๋ยววันนี้จะใส่มะนาวเลยจ้ะ ยำง่ายๆ ตามสไตล์บ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ได้ทำคลิปหลายวันจ้ะพี่น้อง คิดถึงนะคะ คิดถึงพี่ๆ แฟนคลับ พี่ๆ FC ทุกคนนะจ๊ะ มาจ้ะ คลุกเคล้าแล้วก็ใส่มะนาวไปจ้ะ วันนี้อยากกินเปรี้ยวๆ จักหน่อยใส่มะนาวแล้วจ้ะ มะนาวอันนี้ดีๆ พี่น้อง ไม่มีเม็ดเลยจ้ะ ลูกก็ใหญ่ น้ำก็หลายจ้ะ เม็ดก็ไม่มี มาทีนี้ เดี๋ยวฉันชิมก่อนจ้ะ พอดีจ้ะ วันนี้ฉันมีไอ้นี่แล้วจ้ะพี่น้อง เคยจ้ะ นี่จ้ะ เคยแม่ย่าให้มาจ้ะ เคยอบแห้งตากแห้งจ้ะ นี่ใส่ไปเลยจ้ะ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แต่ฉันใส่พริกเพิ่มจักหน่อยเลยจ้ะ สะตอจ้ะพี่น้อง ใส่ไปเลย มีแนวเหม็นอีกอย่างหนึ่งจ้ะ แนวแซ่บแนวเหม็นจ้ะ นี่จ้ะ เม็ดกระถินแก่จ้ะ ใส่ไปหลายจ้ะ ชอบกินจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวฉันเอาผักวางแป๊บนึงนะจ๊ะ มาจ้ะทีนี้พี่น้อง วางผักเรียบร้อยจ้ะ นี่จ้ะ มากินกันเลยจ้ะ ผักก็มีมะระขี้นกจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีปีกล้วยอ่อนจ้ะ มีมะเขือจ้ะหน่อยนึงจ้ะ มีหน่อไม้จ้ะ แล้วก็ถั่วฝักยาว ต้นหอมผักชีจ้ะ แล้วก็นี่จ้ะพี่น้อง ไข่ร้างรังจ้ะ ก็บ้านฉันเรียกไข่ร้างรัง แต่ก็ในเมืองเขาเรียกไข่ข้าวจ้ะ โอ้ ไม่มีตัวจ้ะพี่น้องเนี่ย ไข่ร้างรังจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง นี่ ไข่ร้างรังฉันจ้ะ นี่จ้ะ นี่ ฉันชอบกินไข่ร้างรังมากกว่าไข่ต้มธรรมดานะจ๊ะพี่น้อง ถ้าเห็นนี่คือต้องซื้อจ้ะ มาจ้ะ ไข่ร้างรังมันจะแข็งๆกรึบๆอร่อยดีจ้ะพี่น้องฉันชอบจ้ะชอบกิน มากินกันเลยจ้ะพี่น้อง วันนี้กินข้าวเร็วนะจ๊ะวันนี้ 5:30จ้ะ5 โมงเช้าจ้ะ มันจะแข็งจ้ะ อร่อยจ้ะเนี่ย กินมือเขาเนาะพี่น้องไม่ถนัดจ้ะ แซ่บๆจ้ะ นานๆกินทีอร่อยจ้ะ อร่อยพี่น้อง มันๆกรึบๆจ้ะไข่ร้างรังนะ ใส่เคย หอมอร่อยดีจ้ะ แต่ฉันทำคลิปมาวันนี้กินข้าวเร็วสุดแล้วจ้ะพี่น้อง เงียบจ้ะ วันหยุดยาวไม่มีคนไม่มีลูกค้าเลยจ้ะวันเนี้ย ยำขนมจีนฉันวันนี้น้ำแห้งจ้ะ ยำแบบไม่มีน้ำจ้ะ ยำขนมจีนสูตรนี่ใส่น้ำมะนาวด้วยอร่อยอร่อยจ้ะพี่น้อง อร่อยจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
น้องหนูดีแขนหายแล้วนะจ๊ะ ถอดเฝือกแล้วจ้ะ
มีมะนาวด้วย ดูนะทุกคน เขียว แม่จ๋ารู้ไหมตอนอยู่ข้างนอกหนูกัดแบบกัดไปทั้งเปลือกเลย เปรี้ยวมาก ไม่ต้องไปแล้วนะ
เม็ดกระถิน เม็ดกระถินกับสะตอจ้ะพี่น้อง ขนมจีนนี่ของโปรดฉันจ้ะ ฉันชอบกินขนมจีนจ้ะพี่น้อง ก็จะกินบ่อยจักหน่อยนะจ๊ะพี่น้องเนาะ กินของที่เราชอบกินเนาะ มันก็จะแซ่บจ้ะ อร่อยอะ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนจ้ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปฉัน ที่มาเป็นกำลังใจให้ฉันจ้ะ เจอกับฉันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้ะ ฉันฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ฉันนะเด้อจ้ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า